สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วแม่ยาเผามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ถึงงานที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง
ค่ะ
ถึงงานที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้างธกสนะครับ
เอาตา แต่ว่าคุ้มนั่นพระเจ้าเฮ็ดดีดี
เบิ่ง แม่นเบิ่งบรรยากาศแล้วครับพี่น้องครับ
นี่แม่คุ้มนี่เฮ็ดดีดีนี่
เนี่ยโอ้ยเนาะ
เบิ่งเนี้ยเบิ่งใกล้ๆนะไปเบิ่ง
เดี๋ยว
กลาง
ใกล้ๆนะนี่คุ้มนี่
ขออนุญาตบาดคำคุ้มกลาง
ใจเห็นความรักของปีศาจเด้อเลย ความรักของปีศาจเด้อเลย
ขออนุญาตบาดคำครับพี่น้องครับโอ้ย
ลกงอกให้กันล
นะครับพี่น้อง โลกขนข้างให้กัน
กคนข้างคนข้างก็งอกเท่าไร
ขนข้างก็
เพิ่นน่ะ
พระเอกได้นี่มื้อแรงนี่นะครับ
เอามื้อแลงนี่สิได้ร้อง
โอ้
มื้อแรงสิได้ทำหน้าที่แทน
เพลงอั่นโฟล์กซองรึอิหยังเกาะ
โอ้
เนี่ย
เพิ่นสิไลฟ์สดก็เลยลกออกให้
โอ้เพิ่นสิอันร้องเพลงโฟกซองมื้อแลงแทนป๊อบกับแทนลัน
เนี่ยเป็นได แม่นนะครับพี่น้อง แทนปอแทนลั่นซ้อมไว้แล้วพี่น้อง
โอ้ เออ
จำมันใช่เก่งนะน้องเอ้ยว่าซั่น <laughs> อ่ะท่านน่ะกำลังอำกันอยู่นะครับพี่น้องท่านน่ะกำลังอำกัน
ยังเพิ่นน่ะยัง
ไอ้การว่าอำแม่ใหญ่
เออ
อำกันแล้วพี่น้องนะครับ ไอ้น้องเว้าพื้นแม่พญาบานนี่
เอาคืออ่านเป็นอยู่
เฮ้ยอ่านเป็นอยู่ว่าบาปแม่อะไร
อืม
คืออ่านเป็นอยู่บัดนี้เอา
แม่อ่านเพราะอ่านได้อยู่ตัวไหนบ่ได้แม่ตะเลิดเด้
เนาะ
อืมแม่ตัวใดบ่ได้แม่ก็
แล้วก็จับใจความเอาบ่
เออจับเข้าใจความเอานะ
ตะเลิด อืม
เอ
จับใจความแต่
อ
อืม
เขียนก็เขียน
เด็กหน่อยมันมาแต่ตลาด อยากกินก๋วยเตี๋ยวไหมไป ไม่ได้คั่วปลา
ครับพี่น้อง
แต่ว่าต่ำก็จะคือมื้อวานนี่มื้อวานเผ็ดเผ็ดจนว่า
เขาโทรมาว่า
อืม
เฮ็ดเฮือน
กำลังอำกันอยู่ ทางนี้ก็คือกำลัง
โอ้ยแดดหลายพุ่นลูกเต้าแดดบึนๆมาแต่ไสมันแดดแดด
เขาเจ้าพากันมาจะใส่เด็กๆมาจะใส่พี่น้องแดดแดดนะครับ เอ้า
สวัสดีครับ
เมื่อคืนไปนั่งไห้อยู่ไสก่อนเมื่อคืนได้ยินค่ะ
ไข่ ไข่เรื่องยังไง
ให้เด้อสาวสาวสาวละตอน
ว้าวเอก
เออ
เนี้ยกิน้
เอ ยเด็กครับพี่น้องเอ้ย
สาวสาวหลาย
อย่าบอกได้ว่าสิฟ้าแดดไปถ่ายคลิปดีพอ
เอากะสิพาพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศนั่นล่ะ
สิพา
เอา
นะครับ
พี่น้องเบิ่งแดดดิ
สู้ผมสู้มาแล้วเมื่อกี้
พาพี่น้อง
<laughs> เกือบเป็นลม
บ่พ่อก็สิยืนอยู่นี่ดอก พ่อก็สิยืนเพิ่นกำลังตั้งฮ้านอยู่นะครับพี่น้องอยู่หลังธกส อำเภอโนนสะอาดนะครับพี่น้อง มื้อแลงนะครับพี่น้องหลายๆคนถามว่าบัตรจักบาทนะครับ บอกพี่น้องเขาได้ว่า ข่อยบ่ฮู้ <laughs> ข่อยบ่ฮู
ไปบ่ทันฮู้
้ ข่อยบ่ทันฮู้ <laughs> นะครับบ่น่าจะเกิน120บาทหรอกนะครับพี่น้อง ว่าซั่นก็สิแม่น150ว่าซั่นก็สิแม่น120 เพิ่นมาถาม 2-3 คนแล้วนะครับหมอลำก็ข่อยบ่ฮู
บ่แน่ได้พอเขามาเบิ่งการใช้ไหมครับ
้ โอ้โอ้โอ้ยอันว่านักร้องของดังเพิ่นแล้วก็100
ครับ
แสดงว่าการใช้นี่50บาท
อยู่บ้านแม่ก็ห่อประจำ
คุณนั่งเขา ข้าง เอาไปก็เห็นเป็นยาปวดหาย
เออ โอ้ยได้พอ30บาทบ่เนาะกันมาเบิ่งกันใช่นี่เนาะเอาถ่ายรูปเอาอีก นะครับพี่น้องอ่ะม่วนซื่นโฮเซลกันไปนะครับพี่น้อง บรรยากาศ ดีๆนะครับช่วงนี้คือสิบ่มีฟ้ามีฝนดอกนะครับพี่น้องเนาะ บ่มีดอกนะครับส่วนมากสินักไปทางฮ้อนเนาะบ่าวเอกเนาะ
ครับ แดดคักบ่ทันมีร่องรอยฝนครับ
ส่วนมากสิ มีตกกันด้วยลูกน้อยตกเลยน้อยตกเลย
มีบ่อุ้ย นี่เด้
แม่น
มาหลายมื้อแล้วนะ
นี่มันเป็นเทน้ำตลาดนัดเด้
รถเมียบอกเบิ่งรถไฟวันนี้ก็ว่ารถสิมาเล่นโอ้ยยังแม่
อำกันอีกแล้วอำเริ่มอำกันอีกแล้วนะครับพี่น้อง
กำลังหายกัน
ฮะให้หยัง
ว่าค่อยๆเนี่ยก็ได้ดอกว่าซั่นบ่ได้อยู่ไกลกันดอกว่าซั่น
อืม
ด้วยข้างๆกันห้องซะกัน
อำกัน
ไม่อย่างนั้นมีเลย
อืมนั่นน่ะไปตำ
เอ๊ะ
นมไม่
โอ
ข้าวต้ม
ไปตำแม่พญานั่น้ เนี่ย
อ๋อเพิ่นสิเฮ็ดแนวกินติ
บ่นี่ของยายนี่
โอ้ติ
ประเด็ก ถุงเนี่ย
ของยายก็มีหม่องตำ
นั่นปลาแดกนัวอีกแล้ว
นัวเนี่ยเอ้าบ่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวดอก
นะครับพี่น้อง
แม่นเวลามีทุกอย่างเบิ่งโคกระสาก่อนมี
มีทุกอย่างมีทุกอย่างครบสากบ่มี
เขาก็สากบ่มี อ๋อ
ตำเพิ่นเลยตำเลี้ยงเพิ่นเนี่ยล่ะมื้อหลังเพิ่นสิได้เลี้ยง
เวียนมาฟังพี่นะครับพี่น้องโอ้ แฟนคลับเพิ่นเริ่มมาเยี่ยมยามทางนี้ครับพี่น้องเพิ่นกำลังตั้งเวทีอยู่นะครับ เพิ่นหันหน้ามาทางพี่นะครับทางสถานีรถไฟพี่นะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องแฟนคลับ FC เฮานะครับเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับ โอ้โห นั่งจ้องกล้องแก่งแข่งกันอยู่แม่นผู้ใดนี่ โอ้เหลื่อม Channel ทำเวียกไปมื้อนี่เหลื่อม Channel เฮาเอาคือบ่ทำเวียกลูกคือบ่ทำเวียก <laughs> เอา สีบุญเรื่องตัวนี้ อาจารย์เปียก
โอ้ย บ่มีหม้องสิอยู่
ต้องนี่กำลังวางแผนงานกันอยู่เฮ็ดหยังอาจารย์
เก็บสคริปต์
เฮ้ยสกิป
สคริปต์หมอลำ
โอ้เป็นในมื้อคืนนี่ม่วนบ่
ม่วนครับ
โอ้ม่วนอยู่บ่โอ้มื้อคืนนี่ม่วนอยู่นำกัน
สุดยอดเลย
เหลือม่วนบ่เหลือมื้อคืนนี่
มันก็ม่วน
แม่นบ่ฮะ เจ็บปากนั่นพ่อปานนั่นเจ็บปากนั่นแม่นบ่
เจ๊ก็ม่วนน้ำมันครับปากเป้เรามาขึ้น
ฮะ มื้อคืนนี่ปากเปื่อยโอ้มื้อแลงก็ม่วนเสด็จนำกันอีกนะครับพี่น้องนะครับมื้อแลงก็ม่วนเสด็จนำกันอีกนะครับ มื้อคืนนี่ไอ้หนึ่งเหือฟดเหือไฟเลยมื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่ตีกลองคนเครื่อง
ซ้ำตีผู้เดียว
<laughs> สวัสดีผู้เดียวซั่นเปียกว่าว่าเป็นหยังอดเอาสู้ๆนะครับพี่น้องครับเพื่อความ
ตีคนเทิง
ม่วนซื่นของพี่น้องโอ้ยโดนๆมีงานเทื่อนึงเนาะน้องเนาะโดนๆมีงานเทื่อนึงนะครับ โอ้ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องให้ยังรอเบิ่งทั้งคุณ อีกจุดหนึ่งนะครับ ไก่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องไก่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับเดินดีดีพี่น้องเลยนะครับ เดินขางทกสโอ้นั่นที่มองอาบน้ำ โอ้จะหน่อยเสด็จไปหาน้ำมาไปแต่ อาบต้นนี้พี่น้องเท่านะครับ นะครับโอ้นะครับ อาจจะอยู่ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง ตอนนี้มาทีมงานมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นั่งพักผ่อนกัน นะครับนั่งพักผ่อนกัน ล็อกไผล็อกมันนะครับ ล็อกไผล็อกมัน นั่งเบิ่งไผเบิ่งมันกันอยู่ นะครับพี่น้อง ขามาขาเม่นกันอยู่นะครับเอาแม่ค้าแม่ขายก็มาจับจองกันอยู่ฟังตัวนี้นะครับพี่น้องเดินดีดีพี่น้องบรรยากาศน่าเต้นขนาดเลย นะครับอ้าวเดี๋ยวพาพี่น้องเขากลับไปตั้งพุ่นเบิ่งแม่ลำพ่อเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันนะครับ
เกินไป
เออมีความสุขขนาดเลยพ่อใหญ่หวังแหม เอา
ความสุข
บ่มีคนตำ
นี่เด้ผู้ตำ กิน
เอาคันมีผู้ตำก็มีผู้กินคือเก่าน่ะแม่ แต่ว่าคันมีผู้กินก็มีผู้ตำ
ถามเราว่าบ่กิน
เอาเริ่มแล้วบาดนี้เริ่มหาแนวมาตำสู่กันกินแล้ว
ต้องตำตัว
เนี่ยตำเผ็ดๆได้ฟังเสียงบักพริกซัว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 บาดนี้
เพื่อนนั่นน่ะเรา
โอ้โคกโคก
เฮ้ยอันนี้ออก
นะครับพี่น้องเอ้ามันสิตำบักแตงนะพี่น้อง แม่พญาสิโชว์ฝีมือตำบักแตงนะครับ
คือบ่หลอกจับขาแล้ว
ว่าสิหลอกไปจับขาจักบาทอยู่
ใส่คุ้มขาขาวๆอะเนาะอย่าเหี่ยวแตก
เจ้าบ่ฮ้อนติพ่อดินคือฮ้อนติเจ้าคือนอนได้
นอนไปตามมันแล้ว
โอ้ยเนาะ หลังบ่สุกพุ่นเลย
เราบ่เปิดได้เลื่อนรถ
ตา ย้อน
เขาก็แห่โค้งใส่ของกันเลย
โคกไหม
น้อย
โคกน้อยเบิ่งคนนั่งถ่ายกินกากซากอยู่ โอ้ย
ตำแต่ละน้อย
นั่นนี่น่ะไอ้หนุ่ยนี่ไหม
โอ้
โอ้ย
ตำนี่ล่ะแหนใน
น้อยแน่นในเบ้ยมีการว่าน้อยแน่นในโคกมันแน่นอยู่ว่ามันโกนทวงๆอยู่น่ะไหมเออขันว่าแนวขันว่าสากสิคือกว่าอยู่น้อยแน่นในน่ะ ไม่ยังแม่
หน่อไม้
โอ้ติว่า <laughs> หน่อไม้ว่าซั่น
หน่อไม้ติเออว่าจังได๋ลาวเอิ้นว่า
หน่อไม้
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 ปลาร้าเดี๋ยวปลาร้า ชูรส น้ำปลา
เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันนะครับ ถ้ากินตำบักแตงโอ้โหปลาดะ
ปลาร้านัว นัวบ่ต้องใส่อันนั้น
ปลาแดกปลาร้านัว
ตำอยู่ไส
ตำอยู่หลังเวที
พี่สามตำว่าแซ่บ
ตำบ่หลายแหมตำคันตำหลาย
แก๊สเจ้ามันเบิดติพ่อ
ฮะ
แก๊สเจ้ามันเบิด
เอาคือเป็นซั่นใส่เบิ่ง
โอ้บ่มีหยังแม่นี่
เหงา
ในโรงครัวเขาอยู่
โอ้ยเจ้าไปเสียบบ่ถือหูนี่มันแสดงหูนี่มันบ่ดีนี่
ดิ
เออ
มันคือบ่ดีแท้
นี่แม่แบตเสียบอยู่ตลอดอันบัดนี้ว่าแบตเบิดมันเสียบเข้ามัน
จะคุยกับผู้ใดแม่
กับอันพ่อจ้อย
พ่อจ้อยนมจ้อยนี่ติ
แม่น้องจ้อยนี่ทักมาหา เอาทักมาหา
โอ้เราคิดฮอดลูกเต้าเราสิมาเล่นนำติ
สบายดีบ่ซั่นบ่แล้วว่าสบายดีบ่
สบายดีบ่น้อ
ว่าสบายดีบ่พ่อ
โอ้เรา
ขายก๋วยเตี๋ยวดอกลูกบ่ให้ขายลูกว่าอัน
ติ
ย่านเมียลูกให้เซาเมียว่าซั่น
นมจ้อยนี่
เราปับๆอยู่นี่
โอ้โอ้โอ้เพราะอันเป็นหมู่กันอยู่ โอ้มาเล่นอุดรเนาะก็เลยทักกันมาหา
อุดรแล้วทักหาพ่อบักเบียร์เนี่ย
โอ้พ่อเวียโอ้ใส่
นี่
โอ้นมจ้อยพ่อบักเวีย
นี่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 
โอ้ซื้อเฟซเพิ่น
แม่นทักมาหาแล้วบอกเราปับๆอยู่
เอ้า โอ้ว่าเขา เอาคลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีนะครับ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนนี่พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศมาทำทางนะครับ สอกินเจียงที่ถืกค้อนยังก่อน <laughs> เหตุการณ์สอกินเจียงนะครับ พี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณความรักความแพงพี่น้องเฮานะครับ ที่ติดตามช่องลำเภา ตะลุวันพาเพลินนะครับ ที่สำคัญนะครับพี่น้องเฮานะครับ เอ้า สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ